สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับครูแสนนะคะ
ครูนุ้ยค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ เอ๊ะเด็กๆทราบไหมคะ และครูนุ้ยทราบไหมคะ พยัญชนะภาษาไทยมีทั้งหมดกี่ตัวคะ
เด็กๆทราบไหมคะ สี่สิบสี่ ตัวนั่นเองนะคะเด็กๆ
วันนี้เราจะมาเริ่มรู้จักกับพยัญชนะตัวแรกกันก่อนนะคะ ตัวอะไรเอ่ย
ออ่างนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะ ออ่าง ออ่าง มีลักษณะแบบนี้ ใช้ทำอะไรได้บ้างคะครูแสน
ใส่น้ำค่ะ
ใส่น้ำไว้อาบไว้ดื่มก็ได้เนาะ ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เอาเลี้ยงปลาค่ะคุณนุ้ย
อ่ะ ได้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเขียนที่ถูกต้องกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ
เริ่มเลยนะคะ
อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมดินสอหรือว่าปากกาก็ได้นะคะ ขึ้นมาเขียนตามครูนุ้ยนะคะ
เด็กๆพร้อมนะคะ เริ่มเลยนะคะ เด็กๆต้องเริ่มจากม้วนหัวกลมๆก่อนนะคะ แล้วก็ลากลงมาตรงๆ ไปทางขวา ขึ้นไปแล้วก็โค้งนิดนึง โอ้โห สวยมากค่ะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ถ้าทำไม่ทัน อีกรอบหนึ่งค่ะคุณนุ้ย เริ่มนะคะ ม้วนหัวกลมๆ ลากลงมาตรงๆ ไปทางขวา ขึ้นเลยค่ะ ขึ้นตรงๆ แล้วก็โค้งเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ยากไหมคะ ถ้าไม่ยาก เดี๋ยวลองอีกทีนึงก็ได้นะคะ ม้วนหัวกลมๆค่ะ ลากลงมา แล้วก็ไปทางขวา ขึ้นไป แล้วก็โค้งค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ไม่งะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณนุ้ยเขียนได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆไปฝึกเขียนกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูในแบบฝึกหัดกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดนะคะ วิชาภาษาไทยเล่มหนึ่งนะคะ ของเด็กอายุ สี่ถึงห้า ปีนะคะ ให้เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมานะคะ เด็กๆ ได้หรือยังคะ ถ้าได้แล้ว เรามาเปิดหนังสือไปพร้อมกันนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้าที่หก นี่นะคะ เลขหกไทยก็คือหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทยนะคะ เด็กๆ จากที่เราเรียนไปเมื่อกี้ตัวออ่างนะคะที่ครูนุ้ยกับครูแสนให้เด็กๆดูนะคะ เขียนวิธีที่ถูกต้องนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยประนะคะ ออ่าง และคำว่าอ่างลงไป แล้วก็ระบายสีอ่างให้สวยงามนะคะ หลังจากที่เด็กๆทำเสร็จแล้ว เปิดหนังสือไปหน้าที่เจ็ด หน้าต่อไปนะคะ เลขเจ็ดไทยนะคะ อันแรกเขาบอกว่าให้เด็กๆเรียนรู้คำที่มีพยัญชนะออ่าง อ่ะ อันแรกคือคำว่าองุ่น เดี๋ยวให้เด็กๆอ่านตามนะคะ องุ่น
องุ่น
คำที่สองคือคำว่าอ่าน
อ่าน
คำที่สามคือคำว่าอาบน้ำ
อาบน้ำ
เดี๋ยวเราอีกทีนึงนะคะ องุ่น
องุ่น
อ่าน
อ่าน
อาบน้ำ
อาบน้ำ
ค่ะ หลังจากที่อ่านเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพกับคำที่มีที่สัมพันธ์กัน แล้วเขียนพยัญชนะออ่างตามรอยประนะคะ อันแรกเด็กๆมาดู อันนี้เขาให้เด็กๆโยงเส้นใช่ไหมคะ เด็กๆมาดูรูปแรก รูปแรกเขากำลังทำอะไรอยู่คะตอนนี้ อ่านใช่ไหมคะ อันที่สองก็คือเด็กๆคนนี้เขากำลังทำอะไรคะ อาบน้ำนั่นเองเนาะ อันที่สามรูปอะไรคะ องุ่น หลังจากที่เด็กๆรู้คำที่จะโยงไปแล้ว เดี๋ยวอันนี้ให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยเด็กๆนะคะ อ่านให้เด็กๆแล้วให้เด็กๆโยงเส้นตามนะคะ แล้วก็เด็กๆก็เขียน ตามรอยประออ่างให้ครบทุกตัวนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์หรือว่าพยัญชนะตัวต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับครูแสนค่ะ
คุณนุ้ยนะคะ
วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ เราจะมาเรียนรู้พยัญชนะภาษาไทยเพิ่มอีกหนึ่งตัว นั่นก็คือตัว
หอนกฮูกนั่นเองนะคะเด็กๆ
เอ อุ่นฮอนกฮูกเนี่ย เอ ออกหากินในเวลาตอนไหนคะคุณนุ้ยคะ
น่าจะตอนกลางคืนใช่ไหมคะ
แล้วแล้วกินอะไรเป็นอาหารล่ะคะคุณนุ้ย
กินอะไรคะครูแสน
กินผักหรือเปล่าคะ ไม่ใช่นะคะ กินหนู กินแมลงที่ออกหากินในเวลากลางคืนเหมือนกันเลยค่ะ เราตอนนี้นะคะ เราจะมาดูวิธีการเขียนพยัญชนะฮอนกฮูกนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมดินสอขึ้นมาเลยค่ะ เริ่มจากเขียนหัวกลมๆกันก่อนนะคะ ลากลงมาตรงๆ ไปทางขวา ขึ้นไป แล้วก็โค้งเข้าด้านในแล้วก็หางนิดหนึ่งนะคะ อันนี้คือพยัญชนะฮอนกฮูกนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เริ่มเลยนะคะ หัวกลมๆ ลากลงมาตรงๆ ไปทางขวา ขึ้นไป ม้วนข้างในแล้วทำหางนิดหนึ่งค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆพอจะเขียนได้ไหมคะ
ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเราไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยนะคะ
ค่ะต่อไปนะคะเป็นวิชาภาษาไทยนะคะ เล่มหนึ่ง ให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้หรือแบบแบบแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปหน้าที่เป็นตัวฮอนกฮูกนะคะ ที่เราเรียนไปเมื่อกี้นะคะ หน้านี้คือหน้าที่แปดนะคะ เด็กๆแปดไทยนะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านและฝึกเขียนพยัญชนะฮอนกฮูกและคำตามรอยประแล้วระบายสีภาพให้สวยงาม เด็กๆมาดูฮอนกฮูกนะคะ เมื่อกี้วิธีการเขียนที่ถูกต้องครูนุ้ยกับครูแสนได้สอนไปแล้วนะคะ แล้วให้เด็กๆเขียนตามรอยประฮอนกฮูก แล้วก็คำว่านกฮูกนะคะ แล้วระบายสีนกฮูกให้สวยงามมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ต่อไปเราจะเปิดไปอีกหน้าหนึ่งนะคะ หน้าที่เก้านั่นเองนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนวงกลมล้อมรอบพยัญชนะฮอนกฮูกให้ครบถ้วนนะคะ เด็กๆมาดูซิว่าในตัวอะไรคะฮอนกฮูกเนี่ยมีฮอนกฮูกอยู่ตรงไหนบ้าง ให้เด็กๆทำไมคะ วงกลมล้อมรอบ ให้คุณครูดูนะคะ เด็กๆ เด็กๆมาดูตัวแรกคือตัวอะไรคะ เมื่อกี้เราเรียนไปออ่าง ตัวนี้ใช่ฮอนกฮูกไหมคะ ใช่เด็กๆก็วงกลมมานะคะ ให้สวยงาม หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดู อ่ะพยัญชนะตัวต่อไปนะคะ